สวัสดีเพื่อนนะคะ อยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรด อันนี้ไม่ได้มาเทรดให้เพื่อนๆดู แต่ว่ามาตอบคอมเมนต์นี้ น้องเขาบอกว่านี่อะไรของพี่เนี่ย คู่เงินเดียวกัน เทรดเวลาเดียวกัน ทำไมมันไม่ตรงกันกับของผม คุณจะบ้าหรือเปล่า คุณเทรดเวลาเดียวกันกับฉัน แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันเทรดเวลาไหน คุณรู้ได้ยังไง ฉันอัดคลิปทุกครั้งในการเทรด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันทำ YouTube เพื่อที่เปิดสร้างรายได้ นะ รู้เรื่องปะ เทรด เดี๋ยวเอาคลิปให้ดูนะ เทรดเวลา 13 นาฬิกา 15 นาที เพราะทุกครั้งที่เทรด พี่นันจะอัดคลิปเอาไว้ อัดคลิปเอาไว้ทำไมรู้ไหม เอาไว้เตือนตัวเอง ว่าตัวเองบกพร่องตรงไหน ผิดพลาดตรงไหน เอามาแก้ไข เพราะพี่นันไม่ได้ไปเรียนกับใคร เรียนกับตัวเอง ตัวเองเป็นคนสอนตัวเอง ไปแกะวิชาของคนอื่นก็ตัวเองเป็นคนแกะเป็นคนสอนตัวเอง รู้เรื่อง มันจะไปตรงกันได้ยังไง คู่เงินของดิจิตอลน่ะ 91 เป็น VIP เหมือนกัน 91 Binary 87 ของคุณไม่ตรงกับฉัน เพราะว่าคุณเทรดเวลาไหนล่ะ คุณเทรดพร้อมกันไหม ฉันนั่งเฝ้ากราฟตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา 11 นาฬิกากว่าจะเทรดได้แต่ละคู่โน่นล่อไปถึง 13 นาฬิกาถึงจะได้คู่หนึ่ง วันนี้นั่งทั้งวัน วันนี้นั่งทั้งวัน นั่งเทรด กว่าจะตัดคลิปเสร็จ นะ รู้เรื่องนะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านไป ชอบก็ดู ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป ทำเงินกับ YouTube เปิดสร้างรายได้กับ YouTube โอเค รู้เรื่อง
13 นาฬิกา 15 นาที ซึ่งพี่นันอัดคลิปเอาไว้ทุกครั้งเวลาเทรด เหตุที่พี่นันต้องอัดคลิปไว้ทุกครั้งในการเทรด เพราะว่าพี่นันจะต้องมาย้อนดูว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนในการเทรดในแต่ละวันเนาะ